พวกเธอ จะไปไหนกันน่ะ
มึงไปไหนกันดี
ไปไหนดีอ่ะ
เออ ไปไหนดีอะ ไปวัดไหม
ไปปะ
ไปดิ ไปดิ
ไป ทางนี้ก็ได้
ที่นี่ก็สวยนะแต่ทำไมวัยรุ่นชอบไม่เข้าวัดวะ เออ นั่นสิ
ใช่ไหมใช่ไหม
เองไปไหว้พระกันดีกว่า
ไปไปไป
ไปดิ
เฮ้ยว่าไงวะ
นั่นสิ เออ
นั่นดิ
เฮ้ย มีคนมาถามเขาจะดีไหม เอาดิ เองไหว้พระที่ถูกต้องทำไงเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราสอนให้ ทุกคนเดี๋ยวหยิบธูปกันคนละ3 ดอกก่อนนะ
หยิบธูปแล้วทำไงต่อเอง
ทำไงต่อ จุดธูปเลย ระวังกันด้วยนะ เฮ้ย พวกเองเห็นไหมภาพวาดสีผนังอะโคตรสวยเลยว่ะ
ใช่ไหมแต่ไม่ค่อยมีคนมาเลยเนาะ
ใช่ใช่ มันสวยนะแต่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ก็สวยนะแต่ไม่มีคนเข้ามาดูมาเยี่ยมชมเลยทำไงดีวะ
งั้นเอางี้ไหมเรามาถ่ายคลิปลง TikTok กันเพื่อให้คนมาดูมาเยี่ยมชมวัดนี้
เอาดีเอาดีดีนะ
เออความคิดดีนะ
ความคิดดี
ความคิดดีนะ มาถ่ายเอง
เออ
ไปถ่ายวัดกันเถอะ นี่นะ ทุกคนมารวมกัน นี่นะคะทุกคนเราอยู่วัดห้วยเข็นนะคะทุกคนที่นี่สวยมากน่าอนุรักษ์ไว้มากเลยค่ะทุกคนดูสิ เฮ้ยพวกเองมีคนแชร์เต็มเลย
เฮ้ยดูดิคนแชร์เต็มเลย
เออจริงด้วย
ดังแน่เลยวัดเนี้ย
นี่นะคะคือการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเรา ขอบคุณค่ะ
พ่อครับการเข้าวัดมีผลดียังไงนะครับ
หนึ่งก็คือว่า วัดนี้มันเป็นวัดเก่าแก่มานานแล้วนะ โบสถ์สร้างมา100 กว่าปีแล้ว ที่พ่อเขาขี่ช้างมา จำวัดอยู่ที่นี่ก่อน แล้วเขาก็มาสร้างเป็นโบสถ์ ขึ้นมาแล้วก็ญาติโยมก็ศรัทธา เรื่อยมา ตั้งแต่บัดนั้น
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผลดีของการเข้าวัด การเข้าวัดมีประโยชน์หลายอย่าง ทั้งด้านจิตใจ สังคม และวัฒนธรรม การเข้าวัดช่วยลดความเครียด สร้างสมาธิ และส่งเสริมคุณธรรม นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางในการสืบทอดพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมไทย